ไปกู้ยืมเงิน แต่ นายทุนให้เราทำสัญญาซื้อขายที่ดิน โดยไปจดทะเบียนซื้อขายต่อสำนักงานที่ดิน สัญญาซื้อขายดังกล่าวมีผลบังคับหรือไม่อย่างไรนะครับ การทำสัญญาซื้อขายระหว่าง เจ้าของที่ดินกับนายทุนนั้น เจ้าของที่ดินต้องการไป กู้ยืมเงิน โดยเอาหลักทรัพย์ไปค้ำประกันแต่นายทุนนั้นเขา กลัวที่กลัวลูกหนี้จะเบี้ยวผิดนัดก็เลยบอกว่าต้องทำสัญญาซื้อขายที่ดินแต่เขานั้น จะไม่ดำเนินการยึดที่ดิน หรือไม่ต้องการที่ดินต้องการเฉพาะดอกเบี้ยเท่านั้น หลังจากทำสัญญากันเสร็จ ไปประมาณสองปี ลูกหนี้ก็ไม่มีเงินไปชำระดอกเบี้ยและเงินต้น เจ้าหนี้นายทุนก็มาให้ ลูกหนี้นั้นชำระหากไม่ชำระให้เขานั้นออกไปจากที่ดิน ลูกหนี้ก็ไม่ปฏิบัติตาม เจ้าหนี้ก็มาฟ้องขับไล่ ลูกหนี้หรือผู้ขายที่ดินให้ออกไปก็มีการต่อสู้คดี โดยลูกหนี้หรือว่าหรือว่า ผู้ขายเจ้าของที่ดินเดิมนั้น สู้ว่าเป็นการกู้ยืมเงิน โดยใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันไม่มีเจตนา ที่จะขายที่ดิน ต่างฝ่ายนายทุนก็บอกว่า ตนเองนั้นตกลงซื้อที่ดิน แต่ซื้อในราคาต่ำตามที่ตนเองนั้นได้โอนเงินไป และก็ผู้ขายก็เจตนาที่จะขายที่ดินตามสัญญาซื้อขาย ที่สำนักงานที่ดินได้ทำไว้ผู้ขายก็ได้ต่อสู้คดีตนเองนั้นได้กู้ยืมเงินโดยชำระดอกเบี้ยตามสลิปการโอนเงินที่โอนให้ไปแต่ละเดือน และก็ระหว่างนั้นก็ตนเองกับครอบครัวก็ได้ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินตลอดมา ศาลเมื่อพิเคราะห์พยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายแล้วเห็นว่า พฤติกรรมต่างๆตามสัญญาซื้อขายนั้น ซึ่งเห็นได้ว่าขณะที่จำเลยซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินเดิมนั้น ไปทำสัญญา ขายที่ดินให้แก่โจทก์ ระหว่างสองปี ตั้งแต่ทำสัญญานั้นจำเลยและครอบครัวยังอยู่ในที่ดินและทำกินทำประโยชน์อยู่ในที่ดินตามปกติเช่นเดิมตลอดมาส่วนโจทก์นั้นไม่ได้เข้าไปทำประโยชน์ แต่อย่างใดเลย หลังจากนั้นบุตรเขยของจำเลยเจ้าของที่ดินเดิม ก็เข้าไปปลูกสร้าง เรือน บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวของทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลยนั้นแสดงให้เห็นว่าการทำสัญญาซื้อขายที่ดินนั้นเป็นเพียงเจตนาลวง หรือว่าเป็นนิติกรรมอำพรางสัญญาซื้อขาย ซึ่งสัญญาซื้อขายที่ดินนั้นเป็นโมฆะ แต่สัญญา ซื้อขายนั้นยังคงบังคับได้เป็นสัญญากู้ยืมเงิน ซึ่งจำเลยจะต้องรับผิดชอบตามสัญญาเดิมก็คือสัญญากู้ยืมเงินนะครับ ถ้ากล่าวโดยสรุปก็คือ การที่ลูกหนี้ไปกู้ยืมเงินโดยต้องการเจตนาใช้หลักทรัพย์ ค้ำประกันนั้น แต่นายทุนนั้นมีอำนาจเหนือกว่ามีสิทธิ์ที่จะให้เลือกทำอะไรก็ได้ ลูกหนี้ไม่มีอำนาจที่จะต่อกรหรือโต้แย้งได้ แต่เจตนาลึกๆก็เรียกคือเจตนาจริงนั้นก็คือกู้ยืมเงิน การทำนิติกรรมซื้อขายหรือว่าขายฝาก นั้น คือนิติกรรมอำพรางนะครับ ต้องบังคับตามนิติกรรมจริงที่คู่ความนั้นเจตนาซึ่งกันและกันแล้วนะครับ ปัญหาต่างๆหากลูกหนี้ ไม่รู้วิธีการป้องกันหรือวิธีการต่อสู้ เขาอาจจะต้องสูญเสียที่ดินไปในราคาถูกและต่ำอย่างมากเห็นแล้วว่าลูกหนี้นั้นมักจะเสียเปรียบเจ้าหนี้อยู่บ่อยครั้ง แต่หากลูกหนี้นั้นมีที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายหรือ มีความรู้กฎหมายว่าการต่อสู้คดีสู้อย่างไรเพื่อที่จะให้ตนเองนั้นไม่เสียเปรียบมีโอกาสชนะคดีได้อย่างสูงนั้น ปัญหาต่างๆ เกิดขึ้นมากมายการต่อสู้คดี การ ตอบโต้การโต้แย้งต่างๆต้องรีบไปปรึกษาทนายความ ที่ท่านรู้จักหากไม่รู้จักใครโทรมาหาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาครับแต่หากท่านนั้นลำบากยากจนโดนกลั่นแกล้งโดนเอารัดเอาเปรียบไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่และไม่มีเงินว่าจ้างทนายความโทรมาทนายณัฐยินดีให้ความช่วยเหลือครับสวัสดีครับ
ตาลังคน ย่อมสวยงามทำมัน ให้เต็มที่ อีกไม่นานคงถึงฝั่งฝัน